ป้อมพระสุเมรุนี่ครับ นี่พี่น้องครับ ป้อมพระสุเมรุนะครับ ตอนนี้ก็ฮอดถนนพระอาทิตย์แล้วนะครับ พายางเลาะถนนพระอาทิตย์นักท่องเที่ยวกันหลายขนาดพี่น้องเลย อันนี้เป็นบ้านพระอาทิตย์นะครับ มีทั้งร้านขายเสื้อผ้านะครับขายกางเกงนุ่งกางเกงมวย ร้านขายของกับ ทางพุ่นจะเป็น มองหนังกินข้าวแต่ทางพี่นี่เป็นร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้าหน้าแพร่โซนหลายทางนี้ครับ โซนทางหลังพุ่นก็เป็นมองหนังกินข้าวนะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะครับ วันนี้มา ย่างเลาะพระชมภาพบรรยากาศนะครับ ยามค่ำอยู่แถวบางลำพูพี่น้องครับ นี่ตัวนี้จะเป็นพิพิธบางลำพูนะครับ อาคารพิพิธบางลำพู อยู่ถนนบางลำพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ป้อมพระสุเมรุนะครับ เนี่ยทางหน้านี่ก็คือป้อมพระสุเมรุนะครับพี่น้องครับ เนี่ยถนนบางลำพูนะครับ นี่ภาพบรรยากาศยามค่ำนะครับ คนก็มาเฮ็ดกิจกรรมเต็มเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพิพิธบางลำพูนะครับ นี่จะเป็นโซนย่อมนะครับ จะมีผู้คนมานั่งพักผ่อนย่อนใจนะครับ ยามค่ำพี่น้องครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ จะพาเดินเที่ยวชมแถว ถนนพระอาทิตย์นะครับเดี๋ยวจะพายางส้มทางถนนพระอาทิตย์นะครับ มาเปิดคลิปอยู่แถว ป้อมพระสุเมรุนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น สวนย่อมนะครับ นี่พี่น้องครับ ป้อมพระสุเมรุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนย่อม ที่อยู่ในริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพี่น้องครับ ก็มีผู้คนมานั่งดิน แลนดินนะครับ แถวซุ่มส้นบางลำพูแถวนี้แหละครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาอยู่ฮอดถนนพระอาทิตย์แล้วครับ นี่อยู่ฝั่งถนนพระอาทิตย์ เบิ่งวิวบรรยากาศ ป้อมพระสุเมรุนะครับ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นท่าเรือนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวยางมาเซลๆอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดถนนพระอาทิตย์แล้วนะครับ พายางเลาะถนนพระอาทิตย์นักท่องเที่ยวกันหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
ดูอารมณ์ดีขึ้นว่านะกู
นี่ครับ นักท่องเที่ยวหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ทางจะถ่ายรูป โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่นะครับหลายนะครับ อันนี้เป็นบ้านพระอาทิตย์นะครับ
Maybe she don't understand it's not way.
ยางส้มภาพบรรยากาศยามค่ำนะครับพี่น้องครับ เป็นร้านอาหารนะครับ เป็น คาเฟ่เป็นโรงแรมหลายครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งหลายพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับ เป็นคาเฟ่นะครับหลายพี่น้องครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ถนนพระอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวพาเข้าซอยนี่พี่น้องครับ เป็นคาเฟ่หลายขนาดพี่น้องเลยนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ เหมือนกับรถออกมา ต่างชาติเลยแล้วนี่พี่น้องเลย ถนนพระอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเข้ามาซอยนี่จะทะลุ ทางไหนเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ วิวบรรยากาศครับ นี่จะเป็นสามแยกพี่น้องครับ เดี๋ยวไปทางนี้ โอ้ เต็มเลยครับนักท่องเที่ยวนะครับ วิวภาพบรรยากาศพี่น้องครับ ได้ฟิวบรรยากาศต่างชาติเลยพี่น้องเลย เป็นร้านไข่กับข้าวก็มีนะครับ นี่นักท่องเที่ยวฝรั่งโอ้เต็มเลยพี่น้องเลย นี่ครับ เบิ่งคึกคืนขนาดทางปุ่นครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าก็มีพี่น้องเลย ร้านขายกางเกงมวยนะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้อง เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวซอยนี้จะทะลุออกไปซอยไหนเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ นี่เนี่ยโอ้โหพี่น้อง นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ ต่างชาติ เต็มร้านเลย มีทั้งร้านขายเสื้อผ้านะครับขายกางเกง มวย ขายเสื้อผ้าโอ้ทางพี่ก็ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เป็นร้านขายของครับทางพี่ ทางพุ่นจะเป็น มองหนังกินข้าวแต่ทางพี่นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ ถนนกว้างพี่น้องเป็นตะยางขนาดครับ โอ้ร้านขายผ้า ร้านขายเสื้อผ้า
ดาวครับนะครับครับ
มองหนังกินก็มี ร้านขายเสื้อผ้าหน้าแพร่โซนหลายสั่งนี้ครับ โซนทางหลังคุณก็เป็นวงนางกินข้าวนะครับ อยู่ภาพบรรยากาศพี่น้องลมลื่นขนาดเลยครับ อยู่ภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้ถนน รามบุตรีนะครับ ขายนายโยแนวกินพี่น้อง ถนนรามบุตรีพี่น้องครับถนนเส้นนี้ ตัดออกไปทั้งถึงบางลำพูนะครับ อาหารสตรีทฟู้ดก็หลาย โรงแรมก็มีนะครับ โอ้รถ นี่จะเป็นร้านคาเฟ่เป็นร้านนั่งกินนะครับ มีฮอตเสื้อสิงโตบาทนี่ เสื้อสิงโตฮอตฝรั่ง ถนนรามบุตรีนะครับ สุดสายแล้วพี่น้องครับ นี่จะเป็น ฟู้ดนะครับเป็นบ้องนั่งกินข้าวนะครับเป็นข้าวฟงคาเฟ่พี่น้องครับ โอ้ถนนนี่เป็นตะยางพี่น้องเลย บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ถนนรามบุตรี รถกระหลาย นี่ ร้านขายของนะครับอันนี้ปากซอยแล้วครับ นี่แหละครับปากซอยแล้วครับถนนราชบุตรีพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเอาภาพบรรยากาศมาเบิ้งประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับผม